รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน เชฟรอน พัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน บ้านปู ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ ก้าวสู่ปีที่ สี่สิบ ของการสร้างความยั่งยืนด้านพลังงาน สู่อีกขั้นของการเติบโตที่มุ่งขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้คน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time อยู่กับเราสองคนดิฉันดลฤดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดรดีค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
อ่ะวันนี้วันพฤหัสบดีแล้ว
โอ้โห ต้องดูว่าคนมาร่วมกิจกรรมแบบโอ้โหล้นหลามมากๆเลย
ใช่ของ
คือถ้าใครยังไม่ได้เล่นเนี่ย เดือนหน้า
หมดแล้วหมดเขต
เดือนหน้า เดือนหน้ามีอีกแต่ว่าต้องดูดีๆนะ เพราะว่าไวมาก เล่นกันแบบเยอะมาก
เอาอย่างนี้ ก่อนที่เราจะให้เล่นกิจกรรมกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะมีอินโฟกราฟิกโปรโมทออกมาก่อนล่วงหน้าประมาณสัก
อ่าโปรโมทรายการใช่
สามถึงสี่ วันนะคะเออแล้วก็เราก็จะประกาศกิจกรรมออกมานะคะแล้วก็แต่ก่อนที่จะไปเล่นกิจกรรมกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ
เราไปอ่านข่าว
ใช่
กันใน Energy Time แล้วก็ Thai News ขีดออนไลน์ก่อน
ค่ะ
มันจะมีคำตอบอยู่ในข่าวใน
โอ้โห คือแบบง่ายมาก ในเนื้อหานั้นก็มีคำตอบอยู่แล้ว
ใช่ ใช
คือถ้ารับประกันได้เลยว่าถ้าอ่านแล้วเนี่ย
่
เวลาเล่นเกมเนี่ยไวแน่นอนง่ายเลยตอบได้อ่า
ง่ายเลยง่ายเลย อืม ง่ายเลย
แล้วเนื้อหาไม่ได้เยอะมากมายนะคะ คือสั้นๆ
ใช่ค่ะใช่
ง่ายๆเข้าใจง่าย
ใช่ใช่นะคะ
นะคะสำหรับเดือนหน้าก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมกัน
ติดตามกันนะ ติดตามข่าวสารจากเรานะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นใน
ใช่ค่ะ
เว็บไซต์ energy time online dot com
ค่ะ
แล้วก็เว็บไซต์ thai news online dot com แล้วก็ทาง
ค่ะ
Facebook Fanpage ของทั้งสองเพจด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เราก็ไลฟ์สดกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเราก็จะมีไลฟ์สดทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีช่วงเวลาประมาณสัก
กับวันพฤหัสบดี
สิบสามนาฬิกานะคะแล้วก็มี
ค่ะ ก็บวกลบเล็กน้อย
อ่าบวกลบเล็กน้อยเพราะว่า บางทีด้วยการเดินทางเอ่ยหรือว่าแบบการอ่าอะไรหลายๆอย่างระบบอ่าระบบอินเทอร์เน็ตระบบอะไรแบบนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ อ่าใช่ หลายๆอย่างค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะเรามีใน YouTube Channel ด้วยนะคะ
อืม
ก็ใครที่ติดตามใน YouTube Channel ก็ได้หรือติดตามใน Facebook Live ก็ได้นะคะ
ได้เหมือนกัน
อ่าวันนี้ก็ช่วงนี้เราฮิตในเรื่องของพลังงานสะอาดเนาะอ่า
ชีวภาพอ่า เมื่อวันอังคารเป็น
ดิฉันเล่าไปแล้วน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานชีวภาพ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณกัญญาต้องเป็นหน้าที่คุณบ้างละ
อ่า ใช่ ดิฉันก็เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพ
อืม แต่ว่าเป็นอะไร แต่
อ่า
ทำมาจาก
เอทานอล
เอ๊ะ นี
อ่า
เห็นไหมอ่า
ค่ะ ไปดูกันเลยเนาะค่ะ
โอเค โอเค
ก็คุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษฐ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ บอกว่าทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติรับทราบแล้วนะคะ เกี่ยวกับแนวทางการส่งเสริมการนำเอทานอลเนี่ยไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ นอกเหนือจากการใช้เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพ แล้วก็การผลิตสุรา
ใช่คือตอนนี้เนี่ย
นะ เอทานอล
เอทานอลเนี่ยที่ผลิตจากกากน้ำตาลที่ผลิตจากอ้อยจากมันสำปะหลังเนี่ยเราเอามาผสมในน้ำมันเบนซินก็จะเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า
อ่า อ้อยค่ะ แก๊สโซฮอล์อ่า
อี ยี่สิบอี
ยี่สิบ
แปดสิบห้า
ค่ะ
แล้วก็ตัวเอทานอลคือ
ค่ะ
เวลาที่เราเรียนมามันจะมีเมทานอลกับเอทาน
อ่า เอทานอล
เอ่อเอทานอลที่ทานได้กินได้กับกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมมีส่วนหนึ่งเอาไปใช้ในการผลิตสุราซึ่งตอนนี้กฎหมายเนี่ยมันคุมอยู่ตรงนี้ว่าต้องเอาไปใช้ผสมน้ำมันเชื้อเพลิงหรือผลิตสุราและได้รับอนุญาตตามกฎหมายเท่านั้นแต่ทีนี้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าในอนาคตเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวขอเล่าย้อนหลังนิดนึงคุณกัญญาเนื่องจากว่าหลังจากที่เราจัดตั้งสำนักงานบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นมาเขาจะมีพระราชบัญญัติกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันกำหนดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย
อืม
เราจะต้องยกเลิกการอุดหนุนราคาให้กับน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีส่วนผสมของเชื้อเพลิงชีวภาพเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งน้ำมันเบนซินแล้วก็น้ำมันดีเซล
ค่ะ อืมค่ะ
เบนซินก็ผสมเอทานอลใช่ไหม
เบนซินก็ผสมไบโอดีเซลค่ะ
ดีเซล ไบโอดีเซลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสิ้นสุดการอุดหนุนปุ๊บปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยตามพรบเนี่ยต่ออายุได้อีกสองปี
อืม ค่ะ
ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีการต่ออายุเท่ากับสิ้นสุดการชดเชยราคาเลยนะแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันแต่ละประเภทเนี่ยที่เป็นทั้งน้ำมันเบนซินปกติที่ไม่ได้มีส่วนผสมของ
อือฮึค่ะ
เอทานอล
อือฮึ
แล้วก็ดีเซลอะไรเงี้ยก็แข่งขันกันตามกลไกตลาดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นี้ราคามันก็อาจจะใกล้เคียงกันคนก็อาจจะยกเลิกการใช้บางประเภทหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้เนี่ยเอ่อเขาก็มองว่าเอทานอลที่ไปผสมน้ำมันเนี่ยมันจะเหลือเพราะว่าคุณจำได้ไหมตอนที่เราโปรโมทที่เราเริ่มผสมเอทานอลใหม่ๆอ่ะผู้ใช้รถมักจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่แรงมันกินน้ำมันมากขึ้นมัน
อืม ปริมาณอืม ค่ะ อา มันทำลายเครื่องยเครื่องอุปกรณ์ต่าง
ทำลายเครื่องยนต์หรือเปล่าอะไรเงี้ยพวกซีลยางพวกอะไรอย่างเงี้ย
ๆอะไรอย่างงี้นะอืม ค่ะ
หรือเปล่าอาจจะยังมีความเชื่ออยู่ไม่บางคนก็ยังไม่ใช้จนทุกวันนี้ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าน้ำมันพวกแก๊สโซฮอล์หรือ
ค่ะ ค่ะ
อี ยี่สิบ หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะนะอาจจะใช้ลดลงหรือเปล่า
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
สัดส่วนการนำเอทานอลเนี่ยมาผสมเนี่ยมันจะได้น้อยลงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมเอทานอลในบ้านเรามันมีกำลังการผลิตเหลือ
อา เยอะก็เลยจะมาใช้อา
รัฐบาลต้องหาทางออกนี่ไง
ในอุตสาหกรรมอื่นๆ
อ่า เนี่ยแน่อืม
นอกเหนือจากการไปผลิตเป็นผลิตสุราเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ชีวภาพแล้วนะคะต่อไปเนี่ยอาใช่
ค่ะเชื้อเพลิงชีวภาพน้ำมันชีวภาพอืม
ใช่ ต่อไปเนี่ยกระทรวงการคลังก็เลยบอกว่า อยากจะมีการกำหนดแนวทางการส่งเสริมเอทานอล
อ่า เอาเอล
เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพอื
ไปผลิต อ่า
ม นะคะเป็นการกระตุ้น
เพราะว่าเอเอทานอลมาจากพืชไง
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นการลงทุนของภาคเอกชนเนาะ เพราะว่าคืออย่างที่บอกเอทานอลมีเยอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนเรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะคะสำหรับผู้ผลิตเอทานอลในประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็มีการรองรับเป้าหมายการเป็นกลางทางคาร์บอนด้วย ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะคะ แล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะคะ ภายในปี สองพัน
หก
หกร้อยแปด
ข้ามไปอีก
ใช่เพื่อทำให้เกิดการผลิตเม็ดพลาสติกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ
ร้อย อืม ค่ะ อืม
และยังเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศด้วย
ค่ะ
รวมไปถึงลดการใช้ปิโตรเคมีจากเชื้อเพลิงฟอสซิลในการผลิตเม็ดพลาสติกด้วย
เพราะว่าตอนนี้
ต่อไปอืม
ปิโตรเคมีเราเนี่ยเราก็ใช้ก๊าซ
ใช่
ใช้แนฟทาซึ่งมาจากอุตสาหกรรมโรงกลั่นแล้วก็โรงแยกก๊าซเนี้ยมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตซึ่งเหล่านี้มาจากฟอสซิลหมดเลยเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลหมดเลย
นะคะ อ่า ค่ะ ใช่ ต่อไปก็จะแบบมีความสะอาดมากขึ้นเป็นชีวภาพมากขึ้นนะคะ
ก็เอทานอลมาเอทานอลมา
ค่ะ ในขณะที่คุณเอกนิติ
อืม
นิติทัณฑ์ประภาสนะคะ อธิบดีกรมสรรพสามิตนะคะ
ค่ะ
บอกว่า
อืม
ทางกรมสรรพสามิตเอง แล้วก็กรมศุลกากรเนี่ย อันนี้ก็พร้อมนะคะ
เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้ไง
โดยตรงใช่บอกว่า
ต้องเก็บผสมภาษีอะไรเอทานอลอะไรเงี้ย
พร้อมเลยที่สนับสนุน ให้เอาเอทานอลเนี่ยไปผลิตเป็นพลาสติกชีวภาพได้
ค่ะ
โดยกำหนดให้ผู้ใช้เอทานอลเนี่ยจะต้องใช้เอทานอลที่ผลิตในประเทศไทยเราก่อนเป็นอันดับแรก
คือถ้าจะเอาไปใช้นะในการผลิตประเภทอื่นนะอุตสาหกรรมประเภทอื่นต้องเอาในประเทศก่อน
มีเยอะ <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
โดยแนวทางในการนำเอทานอลไปใช้ในอุตสาหกรรมชีวภาพนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย
อืม
หนึ่ง การจัดทำมาตรฐานการผลิตเอทานอลภายในประเทศ
อ่ามันต้องมีมาตรฐานใหม่สำหรับอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพอืม
ให้เป็น มาใช้โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งทางสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ จะเป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำมาตรฐานนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็กระทรวงการคลังค่ะ ก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ
ใช่
ขึ้นมาเฉพาะอีกเหมือนกัน
ต้องมาดูเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ เพื่อพิจารณาปริมาณการผลิตเอทานอล
ใช่สิ เพราะว่าพอคุณจะไปส่งเสริมในอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพใช่ไหม
ตามมาตรฐาน อืม ค่ะ
คุณต้องดูว่าเออกำลังการผลิตของโรงงานน่ะ
เป็นยังไง ใช่
มันเพียงพอหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วเอทานอลที่ผลิตได้เนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานที่จะใช้ได้หรือเปล่าอ่า
มาตรฐานหรือเปล่า ใช่ค่ะ เพราะว่าคือต้องเป็นมาตรฐานที่ยอมรับด้วยกันได้นะคะ
ระหว่างผู้ผลิตผู้ใช้
อ่า ใช่ แล้วก็ผู้ผลิตในประเทศด้วยนะคะ
เออ
ซึ่งแต่ละปีเนี่ยเขาต้องมีการวางแผน
กำหนดล่วงหน้านะ
ถูกต้อง
เป็นปีๆเลยอืม
นะคะคือ จะต้องมีการให้ได้มาตรฐานแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการใช้นะคะ
ค่ะอืม
คือจะมีการกำหนดปริมาณการนำเข้าส่งออกเอทานอลด้วย
ถ้า ในกรณีที่ไม่พอ
อ่ะ ก็มีการนำเข้า
ในกรณีไม่พอ นำเข้าก็จะกำหนดอัตราภาษีอากรนำเข้ามาอ่า
ใช่ ค่ะ นำเข้าด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ทางภาครัฐเองนะคะ ก็จะให้การสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรแล้วก็ผู้ผลิตเอทานอลในประเทศด้วย
อือหือ
ให้สามารถจำหน่ายเอทานอลในราคาที่สามารถแข่งขันได้ อันนี้เกษตรกรก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า
ในขณะที่กรมสรรพสามิตและก็กรมศุลกากรเองก็จะดูเรื่องของการมาตรการทางด้านภาษี
อืม
อ่า อันนี้สำคัญของทางกรมเขานะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ ก็คาดว่าเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมีปริมาณความต้องการใช้เอทานอลเนี่ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านลิตรต่อปีนะคะ ซึ่งอันนี้แน่นอนว่าจะเป็นการเพิ่มความมั่นคงให้กับทางเกษตรกร
เออ ลงทุนต่อไป
ผู้ผลิตเอทานอล ใช่ใช่ใช่ในการที่จะทำเอทานอลให้มีประสิทธิภาพดีในประเทศเรา
ลงทุนต่อ อืม เพราะว่าสามารถเอาไปใช้ที่อื่นได้แล้วไงใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการต่อไปก็จะมีการเรื่องการขนส่งต่างๆด้วยการส่งออก
คือ คือตอนเนี้ยเอทานอลเนี่ยนอกจากที่ไม่ได้รับการชดเชยราคาจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วอีกส่วนหนึ่งที่มากระทบก็คือการที่มันมี
ค่ะ อืม
อี วี เข้ามา
อ่า อันนี้แน่นอนเนาะปริมาณการใช้แน่นอน
มันทำให้ ลดการใช้น้ำมัน
อืม
ลงแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอทานอลไบโอดีเซลเนี่ยอาจจะเหลือไง
จะต้องหาทางส่งเสริมไปในอุตสาหกรรมอื่นๆต่อไปใช่ค่ะ
เออ ใช่อุตสาหกรรมอื่นใช่
ก็ตอนนี้เองนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการผลิตพลาสติกจากวัตถุดิบปิโตรเลียมเนี่ย ห้า ล้านตันต่อปี เพื่อใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออกถ้าต่อไปเปลี่ยนเป็นเอทานอลได้
ค่ะ อือฮึ
คิดดูสิว่าเราต้องใช้แบบพืชจากมันสำปะหลังจากอ้อยเนี่ยปริมาณมากแค่ไหนนะแล้วก็ยังเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ด้วยนะคะอ่า
อืม อ่า อืม อือฮึค่ะ
ค่ะ
อ่าก็แล้วมันดีอย่างหนึ่งคือตรงไหนรู้ไหมเห็นเห็นหน่วยงานภาครัฐบอกว่าแล้วเอ๊ะโรงงานเนี่ยที่จะไปผลิตเนี่ยไม่พลาสติกชีวภาพเนี่ย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรด้วยนะ
อ๋อ สามารถใช้ได้เลยอ๋อ
ใช้ได้เลยเออนะคะอืมก็ตรงนี้แหละพอทำให้มีความต้องการใช้เอทานอลมากขึ้นอ่ะเออก็ลงทุนกันต่อเนาะแล้วก็เกษตรกรก็ปลูกพืชต่อ
อันนี้ก็ดีนะเออค่ะ ใช่
อ้อยมันสำปะหลังกากน้ำตาลอะไรอย่างงี้
ก็เขาบอกว่า
ปาล์มน้ำมันอืม
ถ้าเราจะผลิตเป็นพลาสติกชีวภาพเนี่ย ห้า ล้านตันนะ
อืม
จะทำให้ใช้เอทานอลเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านลิตรต่อปีเลยทีเดียว
อ่านะคะอืม
ก็มาช่วยตรงนี้ได้ทดแทนได้พอสมควรนะคะ
ใช่นะคะ อ่ะแล้วก็ช่วงนี้เนาะอ๋อไป ภัยจากไซเบอร์นี่เยอะเหลือเกินคุณกัญญา
<chuckles> อันนี้ต้องดูแลดีๆนะเพราะว่าตอนนี้
หลายหน่วยงานมากถูกปลอมแปลงเพจถูก
ใช่ ใช่ค่ะ
หลอกแบบโอส่งแบบมีลงมีลิงก์ให้ไปคลิกแล้วก็โหโดนดูดเงินโดนอะไรอันตรายนะคะ
อันนี้น่ากลัวมากค่ะ
ซึ่งทางบางจากเองเนี่ยก็โดนปลอมเพจเหมือนกันนะ
อืม อ๋อโดนด้วยเหรอคะ
ใช่ก็มีการออกเตือนไงว่าเพจนี้ไม่ใช่ของบางจากนะ
ก่อนหน้านี้จะเป็นทางแบบพวกทาง
คือโดน
สถาบันการเงินเนาะตอนนี้คือโดนหมดแล้ว
เอาง่ายๆอ่ะตอนนี้ไปโดนหมดแล้วอ่ะเยอะมากเลย
อ๋อทุกอุตสาหกรรมละเออหลายๆบริษัท
คุณเชื่อไหมตอนนี้สถาบันการเงินนะพวกธนาคารนะแบงก์ต่างๆเนี่ยก็จะส่งเอ่อ
ค่ะ
message มาบอกว่าธนาคารไม่มีข้อความที่ส่งไปแล้วให้คลิกลิงก์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ดิฉันไม่กล้าคลิกลิงก์ที่แนบมาอะไรเลย
ป้องกันการแบบอืมเข้ามา
สักอย่างเดียว ใช่
แล้วขโมยของเรา
อันตรายมากๆมันเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางกลุ่มบางจากเองเขาก็เป็นห่วงในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะก็ทางนั้นทางกลุ่มบางจากเนี่ยเขาก็เลยร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนาะหลายอย่างเลยต้องประสานกำลังกันเลยนะเออแล้วก็ทางเรื่องของเอ่อการรณรงค์นะทำโครงการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้และป้องกันภัยอาชญากรรมออนไลน์
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะซึ่ง <laughs> บางจากโดนเยอะเพราะตอนนี้เนี่ยคือภัยจากทางออนไลน์มันมีผู้เสียหายเยอะนะคุณกัญญาถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วคนทั่วไปนี่แหละแล้วภาคธุรกิจด้วยโดนกันหมดเลยแล้วตอนนี้นะคือทำไงดีอ่ะคือที่เราพูดกันแฮกเกอร์จะชอบเข้ามาแฮกข้อมูลในระบบของบริษัทอะไรต่างๆใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วทางบริษัทเนี่ยนอกจากว่าเขามีการจัดตั้งระบบความปลอดภัยด้านข้อมูลเรื่องของภัยจากอาชญากรรมออนไลน์แล้วเนี่ยคือถึงขั้นต้องอบรมให้ความรู้กันเลยนะ
อืม อืม
ลงทุนระบบลงทุนอะไรเลยเนี่ยก็เลยยังไม่พอ
ค่ะ
ต้องไปร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยในการที่จะรณรงค์สื่อสารและเตือนภัยอาชญากรรมทางออนไลน์
อื
โอ้
ม
นะเพราะว่าตอนนี้เองอ่ะอย่างสถานีบริการน้ำมันบางจากเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย สาขานะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ทำออนไลน์ทั้งนั้นเลยแบบ
เออใช่เวลาเออใช่
cashless อ่ะอ่าจ่ายเงินโดยไม่ใช้เงินสดอะไรเงี้ยใช่ไหม
สามารถอืมเนาะใช่ใช่ค่ะ
คือเขาก็เลยคาดว่ามันอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะที่สามารถแบบเข้าถึงอ่ะแบบไอ้พวกภัยออนไลน์อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องรณรงค์กัน
อือฮึ ค่ะ
ช่องทางเนี้ยสร้างความรู้ความเข้าใจเป็นการสื่อเกราะป้องกันภัยไซเบอร์ให้กับประชาชนนะคะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยคนใช้บริการสถานีบริการน้ำมันบางจากเยอะนะคะ
อืม ค่ะ เยอะจริงๆเออใช่ค่ะ
แล้วก็มันมีเติมน้ำมันอ่ะบริการอื่นก็มีตอนเนี้ยใช้ห้องน้ำด้วยนะคะก็ไปรณรงค์กันที่ปั๊มบางจากเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย
ก็
สาขานี่เลย
คือจะได้เข้าถึงประชาชนได้มากขึ้นนะเพราะว่าคนก็เข้าปั๊มเยอะ
ให้ ให้คนเนี่ยรู้เลยว่า คือบางคนไม่รู้จริงๆคุณส่งข้อความมา
ใช่ใช่ใช่
โอ้ที่ฉันนี่โดนทุกรูปแบบเลยนะคุณรู้ไหม
แล้วบางคนเขาไม่ได้เสพข่าวออนไลน์
อืม
เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่า
ใช่
เอ๊ะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้
บางทีส่งข้อความมาทางมือถือเอ้าคุณแบบบัตรเครดิตคุณโดนกดเงินสดออกไป
อา ใช่ ก็รีบกดเลยเออเรียบร้อยเลย
รีบโทรมารีบกดรับข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยจะได้ช่องทางของสถานีบริการน้ำมันบางจากเนี่ยร่วมกันในการสื่อสาร
ในการสื่อสารกับประชาชนถึง
ใช่
เนาะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันก็มีนะว่าถ้าใครแบบอยากแจ้งความอยากแจ้งเบาะแสและให้คำปรึกษาเนี่ยเข้าไปเลยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม
อืม
ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะคะ
ค่ะ
หรือไปที่หมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ค่ะ
หรือสายด่วนก็ได้ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ แต่ขอให้เป็นช่องทางสำหรับ
อือฮึ
การประชาสัมพันธ์เตือนภัยออนไลน์แล้วก็แจ้งข้อมูลอะไรเท่านั้น
ค่ะ
คืออย่าเข้าไปแบบคือโทรไปป่วนอะไรแบบนี้นะคะ
โทรไปเล่น ๆอะไรอย่างเงี้ยอา ใช่ พอถึงเวลาจริง ๆ เขาจะได้แบบเนาะใช้ประโยชน์
คือคนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอาจจะทำให้เขาล่าช้าไปไงนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม ก็ต้องระวังนะคะอืม
ค่ะดิฉันก็จะพาไปแสดงความยินดีนะคะ ให้กับนักกีฬาเรือใบของเรานะคะ แล้วก็ยังมีบริษัทเอกชนนะเป็นการ
ค่ะ อืม
มอบเงินอัดฉีดเงินรางวัลสนับสนุนเนาะ ให้เป็นกำลังใจของนักกีฬานะคะ
อืมเรือใบเนี่ยเป็นกีฬาที่ดูสนุกอยู่เหมือนกันนะคุณกัญญาดิฉันเคยตั้งใจดูทีหนึ่งตอนแรกก็รู้สึกว่าโหมันแข่งกันนานมากอาจจะไม่สนุกแต่พอดูจริงๆแล้วโหสนุกตื่นเต้นดูเหมือนกันนะคะอืม
ค่ะ <chuckles> เออ อื มค่ะดิฉันก็ไม่ค่อยได้สายกีฬาเท่าไรนะคะ
แล้วก็สวยด้วยเพราะว่าอยู่น้ำทะเลแล้วเรือใบโอ้โหสีสันอืม
ใช่ค่ะ อา ค่ะ นั่นก็คือบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือว่าปตท.สผ.นะคะ
ค่ะ อืม
ที่ได้มอบเงินรางวัลนะคะ ให้กับนักกีฬาเรือใบนะคะ โดยคุณมนตรีราวัลชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง
ค่ะ
ปตท.สผ.นะคะ ก็บอกว่าได้มอบเงินรางวัลจำนวนกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะให้กับนักกีฬาแข่งเรือใบทั้ง
อืม
เจ็ด คน
อือหือ
เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับนักกีฬานะ
สู้ต่อไป
อา ใช่ หลังจากที่เขาได้รางวัลมาแล้ว เหรียญนะ เหรียญรางวัลจากการแข่งขันซีเกมส์นะคะ
อ่า
ครั้งที่ สามสิบสอง ก็อยากจะให้กำลังใจตรงนี้นะคะ
อืม ใช่
ซึ่งทางปตท.สผ.เนี่ยรู้ไหม
อืม
เขาสนับสนุนสมาคมกีฬาแข่งเรือใบเนี่ย มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้ว กี่ปีแล้ว
เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วคุณโอ้โห
อา ใช่นะคะ ก็ส่งเสริมให้นักกีฬาเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติในต่างประเทศ
อืม
แล้วก็มีการจัดหาผู้ฝึกสอนต่างประเทศที่มีประสบการณ์มาให้คำแนะนำมาให้ความรู้เนาะ
อืม
มีการจัดหาอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขันนะคะ
อืม
รวมไปถึง
อืม
สนับสนุนการจัดแข่งขันเรือใบในรายการนานาชาติที่สำคัญด้วยนะคะ
อืม ค่ะ คุณรู้ไหมกีฬาเนี่ยจะพัฒนาได้อะมีอยู่สามสี่ส่วนที่สำคัญ
ค่ะ อ่ะเพราะอะไรมีอะไรบ้าง
หนึ่งเลยเงินทุนสนับสนุน
อันนี้สำคัญที่สุด
เพราะว่าอะไรรู้ไหมนักกีฬาเนี่ยทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชุดโดยเฉพาะอย่างว่ายน้ำอย่างเงี้ยเออกีฬาเรือใบก็ต้องมีชุดกีฬายิงปืนก็ต้องมีชุดเห็นไหม
อืม อืม ค่ะ มีอุปกรณ์
มีอุปกรณ์ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้บางครั้งมันแพงราคาสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมีทุนของตัวเองนะในการที่จะอ่ะซื้อของตัวเองได้แต่บางคนมีพรสวรรค์แต่ไม่มีทุน
ราคาสูงมากจริงๆค่ะ เออ ใช่ มีความสามารถ
นั้นก็ต้องมี ทุนสนับสนุนผู้มีความสามารถเหล่านี้ด้วย
จากบริษัทเอกชนก็เยอะเลยเนาะช่วยกัน
ใช่นะคะแล้วก็ต้องมี
อืม
ทัวร์นาเมนต์ในการแข่งเพื่อให้เขาได้ฝึกฝนรู้เทคนิคต้องจ้างโค้ชอ่า
ค่ะ อา ต้องไปแข่งขันอาอันนี้สำคัญนะจะได้มีเทคนิค
ต้องจ้างโค้ชมาฝึกสอนอย่างเงี้ย
คือบางครั้งเราเล่นเองได้แต่ว่าเราไม่มีเทคนิคสำคัญบางครั้งโค้ชเขามี
ใช่ ใช่ แล้วก็บางทีเนี่ยเราต้องจัดทัวร์นาเมนต์ให้เกิดขึ้นในประเทศในต่างประเทศคือเราต้องเข้าร่วมให้หมด
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีให้ที่ให้เขาได้ฝึกซ้อมรับฝีมือตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
อืมและให้ให้เห็นว่าแบบคู่แข่งเขาเป็นยังไง
มันทุนสูงใช
เราต้องพัฒนาเป็นแบบไหน
่ ต้องออกไปข้างนอกด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นก็อยากจะอยากให้สนับสนุนกันต่อไปเพราะว่าอย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเองก็สนับสนุนกีฬายกน้ำหนักอ่ะ
ใช่ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อา
อ่าแล้วก็
แล้วก็มีหลายๆองค์กรนะก็สนับสนุนไปมีเพราะมันมีหลาย
หลายองค์กร ทุกกีฬา
กีฬาไงมีวอลเลย์บอลมีฟุตบอลอืม
ทุกกีฬาเลยฟุตบอล อ่าอะไรอย่างเงี้ยแบบมีทุกกีฬาคนสนับสนุน
ค่ะ ก็อยากให้สนับสนุนกันเยอะๆนะคะ
ใช่ อย่างของเรานี่เป่ากบดีไหมเป่ากบ
ยังไม่ได้เป็นการแข่งขันแบบว่าเชิงแบบว่าชิงแชมป์ขนาดนั้น
<laughs> ชิงแชมป์โลก <laughs> ยังไม่ได้เป็นกีฬาสากลใช่ไหมเป็นกีฬาพื้นบ้านอยู่
ระดับโลกใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็นับวันก็จะหายไปแล้วด้วย
นะคะ นี่ฉันยังเป่าอยู
เด็กๆรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักแล้ว
่ ทอยตุ๊กตุ่นเนาะตุ๊กตายางดีด
อืม เด็กรุ่นใหม่ค่อนข้างจะรู้จักน้อยลงไปดีดลูกแก้ว
ดีดลูกหิน ใช้ไอเนี่ยโซเชียลมีเดียอย่างเดียว
อะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็เออใช่
ต้องไปฝึกนะไม่เป็นไรเรา
เป็นกล้ามเนื้อเนาะ
แต่เป่ากบอ่ะมันสนุกนะคุณมาเล่นกันเป่ากบกระโดดหนังยางอ่ะ
ได้รับได้แบบพัฒนากล้ามเนื้อของเราอ้าปากกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อแขนอะไรอย่างนี้มัดเล็กมัดใหญ่
ขี่ม้าก้านกล้วยทันไหม
ทันค่ะดิฉันน่ะทันแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เล่นแต่รุ่นเด็กกว่านี้ไปอะไม่รู้จักแล้วน้อยมากเห็นแค่ตามหนังสือนะ
อืม อ่า ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ทำคงทำค่ายอะไรแบบนี้
ค่อยๆส่งไปเรื่อยๆอะ ได้
นะอ่ะปิดท้ายนะอ่าปิดท้ายกับการอ่าโชว์สุดยอดนวัตกรรมเรื่องของพลังงานไฟฟ้าโดยสามการไฟฟ้าก็จะมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาก็ผนึกกำลังกันเนาะจัดแสดงผลงานนวัตกรรมด้านไฟฟ้าครั้งยิ่งใหญ่นะคะเป็นครั้งแรกเลยเนาะในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จัดงานแสดงผลงานนวัตกรรมในการที่จะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการวิจัยพัฒนา
ค่ะ อืม
สิ่งประดิษฐ์แล้วก็นวัตกรรมนะคะรวมถึงการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาต่อยอดแล้วก็ตอบโจทย์ของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของผู้บริโภคด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาจัดไปเมื่อเร็วๆนี้นะ
อืม
แล้วในงานเนี่ยมันมีโชว์นวัตกรรมด้วยใช่ไหมของทั้งสามการไฟฟ้าเลย
อาอันนี้สำคัญเนาะอืมค่ะ
ทุกคนก็งัดของดีของตัวเองเนี่ยมาโชว์เต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือมันมีการเสวนาด้วย
อือฮึค่ะ
ในงานนั้นนะคะซึ่งในการเสวนานั้นน่ะคือทั้งสามการไฟฟ้าเนี่ยพูดไว้ดีมากเลยนะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
อย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเองเนี่ยเขาก็พูดถึงนะเรื่องของยุทธศาสตร์ด้านนวัตกรรมของเขาเนี่ย
อือฮึ
วางไว้สี่ด้านนะ
ค่ะ
หนึ่งเลยแน่นอนต้องเพิ่มประสิทธิภาพ
อันนี้สำคัญอืม
ธุรกิจปัจจุบันด้วยนวัตกรรมอ่านะคะ
ค่ะสำคัญมาก
สองคือนวัตกรรมต้องขับเคลื่อน ภารกิจในอนาคต อ่าเป็นส่วนสำคัญเห็นไหม
ค่ะ อืม
สาม นวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน อ่าไม่ใช่แบบพัฒนามาแล้วไม่ยั่งยืนอ่ะอาจจะไปทำลายสิ่งแวดล้อมหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ อืม ไม่ได้ อา ค่ะ
แล้วสี่คือต้องสร้างคนกฟผ.ด้วย
อันนี้สำคัญที่สุดนะบุคลากรอืม
เออ ให้เป็นผู้สร้างนวัตกรรมอ่า
อื
ถูกไหม
มค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย คือแล้วก็จริงๆแล้วคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขาก็คิดค้นนวัตกรรมอะไรออกมาหลายอย่างเลยนะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องเทคนิคเนี่ย พูดไปเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจแต่รู้แต่ว่าเรื่องของงานบำรุงรักษาเรื่องของงานผลิตเรื่องของงานระบบส่งอะไรมาหมดทุกอย่างนะคะ
อา จำเป็นมากค่ะ
ในขณะที่การไฟฟ้านครหลวงนะ ก็บอกว่าการบริหารจัดการด้านนวัตกรรมเนี่ยเขาก็มีสามกลยุทธ์เหมือนกันนะ
อือฮึค่ะ ค่ะ
หนึ่งเลยต้องวางโครงสร้างพื้นฐานให้เอื้อต่อการสร้างสรรค์นวัตกรรมอ่า
อา อันนี้สำคัญสำหรับคนในเมือง <chuckles> โครงสร้างพื้นฐานค่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็สองเลยคือการเสริมสร้างนวัตกรรมที่มุ่งเน้นความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม
ค่ะ
อ่า แล้วสามคือการพัฒนานวัตกรรมที่ตอบสนองลูกค้าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ความยั่งยืนขององค์กรนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งแน่นอนนะ มางวดเนี้ย อี วี นะมาแน่นอนเลยมาโชว์เลย
แน่นอนนะเออใช่
นะคะ ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะ ก็ไม่น้อยหน้านะคะ
ค่ะ
คือเขาบอกว่ากลยุทธ์ด้านนวัตกรรมของเขาเนี่ยก็มีสาม สามอย่างอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อสำได้เหมือนกันค่ะ
หนึ่งเลยพัฒนายกระดับกระบวนการจัดการนวัตกรรม
อันนี้สำคัญของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อืม
ใช่ แล้วก็สองเลย อันนี้ก็ต้องสำคัญนะ การสร้างค่านิยม และเสริมสร้างวัฒนธรรมด้านความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม
ค่ะ
และสาม การนำความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมมาใช้ประโยชน์ นี่ เห็นไหม
ค่ะ
ถามการไฟฟ้า
ก็จะเห็นว่าทั้ง สามการไฟฟ้าเขาก็จะเน้นเรื่องของนวัตกรรมเนาะเออใช่ต้องมา
อืม อีวีนะเนี่ย ปีนี้เทรนด์ของ อี วี มานะคะ
เราก็จะเห็นไฟฟ้าในรูปแบบใหม่ๆมากขึ้น
แล้วก็ เรื่อง เรื่องของ เอ่อ ระบบพวกไฟฟ้า ไฟฟ้าติด เอ่อ ไฟฟ้าดับไฟฟ้าตกนะไฟฟ้าติดขออภัยค่ะ
อืม ค่ะ จะป้องกันปัญหานี้มากขึ้นอืม
ใช่แล้วก็เรื่องของการแบบตอบโต้ให้มีการแบบตอบโต้เนี่ยไวขึ้นในกรณีที่เกิดปัญหา
ค่ะ
ระบบส่งเนี่ยแบบมีความทันสมัยมากขึ้น
อืม
รับกับ เอ่อ พลังงานสะอาดให้เข้ามาในระบบส่งได้มากขึ้น
มากขึ้นอืม
เขาเรียก grid modernization นะคะอืม
ค่ะ อันนี้สำคัญนะสำหรับแบบคนใช้ไฟเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องการแบบเรื่องเดียวเลย
อืม
ปัญหาไฟตกไฟดับไม่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเมืองอย่างเราหรือว่าต่างจังหวัดก็ต้องการไฟฟ้าที่เสถียรภาพ
อืม ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่มาพูดคุยกันให้ฟังในรายการ อย่าลืมนะคะ ติดตามเราทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาไลฟ์สดนะคะ
อืม
ใน Facebook Fanpage ของ Energy Time Online นะคะ ตอนประมาณสัก
ค่ะ
สิบสามนาฬิกา บวกลบนิดหน่อย ดังที่คุณกัญญาบอกนะคะ
ค่ะ อาใช่ค่ะ
ไม่ ไม่ลบนะ บวกอย่างเดียว <laughs> บวกอย่างเดียว
<chuckles> ค่ะ
นะคะ แต่ว่ามา มาทุกครั้งนะมาทุกครั้งนะคะ
ทุกครั้งทุกครั้งใช่ค่ะ
ยกเว้น เดือนไหนนะที่มีห้าสัปดาห์เราจะเจอกันแค่สี่สัปดาห์เท่านั้นนะคะแต่ว่า
ที่มีห้าสัปดาห์ ค่ะ
เราก็จะแจ้งในปลายเดือนนั้นว่าอ่ะสัปดาห์หน้าไม่เจอกันนะอะไรอย่างนี้
ไม่เจอกันนะอืมค่ะ
แล้วก็เราก็พอเราไลฟ์เสร็จนะคะเราก็จะไป on tape on air tape ไปเผยแพร่เทปของเราใน
ค่ะ
YouTube Channel ด้วยในช่องของ Energy Time Online ก็อย่าลืมติดตามเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กันแล้วก็ดูเพิ่มยอดวิวกันเยอะๆเลยเพราะว่ามันมีสาระนะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานที่เรานำมาอัปเดตให้ฟังกันตลอดทุกสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
แล้วช่องทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอ่า
ก็ถ้าใครอยากติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถไปอ่านดูได้นะคะที่เว็บไซต์ thainews ขีด online ดอท คอม นะคะแล้วก็
ค่ะ
เว็บไซต์ energy time online ดอท คอม นะคะแต่ว่าถ้าเล่นโซเชียลมีเดียก็มีทั้ง
อ่า
Facebook Fanpage นะคะ
อืม
Instagram Twitter TikTok Podcast แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะคะ
นะทุกช่องทางเลย
คือเลือกได้ตามความต้องการเลยนะคะ
นะคะ อ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
บางจาก up level ทุกไปให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน เชฟรอน พัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน บ้านปู ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ ก้าวสู่ปีที่ สี่สิบ ของการสร้างความยั่งยืนด้านพลังงาน สู่อีกขั้นของการเติบโตที่มุ่งขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้คน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต